สีชมพูใส่เข้าไปในมือครับ พอใส่เข้าไปในมือแล้วทำให้ผ้าหาย อันเนี้ยหลายคนบอกว่าผ้าหายได้ยังไง ตอนนี้ผ้าเริ่มหายไปหน่อยหนึ่งแล้วนะครับ หายไปหน่อยแล้วครับ หายไปพอหายไปมันจะกลายเป็นอันเนี้ย นะ มันจะหาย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 ไป ตอนนี้ถ้าหายหมดมันจะเป็นไง ถ้าหายหมดมันก็จะเป็นอย่างนี้ หายหมดเลยครับ เนี่ยมันไม่ได้หายหรอกครับ มันก็เข้าไปอยู่ในกระเป๋า นะครับ ตอนนี้ไปอยู่ในกระเป๋า ถ้าไปล้วงมาดีๆ มันก็จะเจอเลยครับนี่ครับนี่ครับการแสดงมายากล อันนี้ก็เป็นผ้า ก็กลายเป็นไม้เท้า ก็ทำให้ตลกแปลกไปงั้นเอง ไม้เท้านี่ก็บางคนเข้าใจว่าเป็นเหล็ก อันนี้เป็นพลาสติกครับ ลองจับดูก่อนได้นะครับ ลองจับดูก่อนได้ ขอบคุณมากครับ เป็นพลาสติก ถ้าเป็นเหล็กมันจะแข็ง มันจะแข็ง เหล็กมันจะแข็งขนาดไหนอะดู เดี๋ยวลุงจะเรียกเหล็กมานะ ไม้เท้าเหล็กนะครับ ต้องใช้เวลาเล่นมายากลชุดนี้ต้องใช้ผ้าด้วย ไม่ได้ใช้โชว์ เอาผ้ามาผูกกันอย่างเงี้ยเนี่ยเอามาผูกเนี่ยแล้วก็ทำเงี้ย มันก็จะมา และเหล็กนี่มันหนักนะ เวลากำเงี้ยนะ มันสามารถลอยที่มือได้ ลอยที่มือนี่ไม่มีกาวอะไรเลยนะ ดูนะ แล้วดูได้สองข้างนะ ได้สองด้าน คือมันดีอย่างนี้แหละ มันดีอย่างนี้แหละครับ ดูได้สองด้าน ครับเพราะนั้นยังไม่พอนะเนี่ย ถาดอันนี้นะเขาเรียกว่าถาดไฟ อันนี้มันไม่มีไฟหรอก เราก็เอาน้ำมันใส่เข้าไป เอาน้ำมันไฟใส่เข้าไป พอใส่เข้าไปปั๊บก็เราก็ คุณพี่เคยมีไฟแช็กอย่างนี้ไหมครับ โอ้โห พอจุดปั๊บมันก็ไฟลุก ไฟนี่มันก็ไม่ร้อนหรอกครับ เป็นไฟธรรมดาว้ายร้อนครับนะครับ มันก็พูดไปเรื่อยเฉยไฟหายครับ กลายเป็นดอกไม้ อันนี้คือคนที่หลายท่านชอบมาก เดี๋ยวผมจะเล่นให้มันแปลกกว่านั้นอีกก็คือ นี่ครับ นะครับ ผมจะเริ่มโชว์เลยครับ กับกระบอกใหญ่ ๆ อันนี้ หยิบสิ่งมหัศจรรย์มาเลยครับ โอ้ ผมวันนี้เล่นกลค่อนข้างจะละเอียดนะ กับไวนะ เพราะว่าความไวของมือย่อมเหนือกว่าสายตา นี่ครับ ดอกนี้มายากครับ ดอกนี้ ผมเล่นยากมาก ปรบมือเลยครับปรบมือเลยครับนี่มันเป็นการแสดงที่เราต้องอาศัย นิ้วครับ นิ้วครับ นี่ครับ นี่ คุณพี่ครับ เดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปเนี้ย ถ้าใส่อย่างนี้รู้สึกกระจอกงอกง่อยธรรมดา ผมจะให้มันหายเข้าไปอยู่ในนี้ดูนะฮะ1 2 3อันนี้คือความไวของมือครับ หายไปแล้วครับ ไม่อยู่ในนี้แล้วครับ ไวไม่มีใครรู้แล้วครับว่าทำได้ยังไงครับ แต่ยังไม่จบนะยังไม่จบนะคุณพ่อครับ นี่ครับเป็นดอกไม้1ดอกฮะจะเสกให้มี2ดอกครับนี่ครับไวมากใส่เข้าไปเป็น3ดอกครับเอาดอกไม้ใส่เข้าไป เป็นไม้เท้าครับ